เฮ้ยทองทุกคนได้ของก็เยอะเลยอะโคตรสุด ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันต่อยนะเจ้า แล้วก็กระเดววันนี้เฮาจะมาสุ่มครัว <laughs> ทำไมต้องพูดภาษาเหนือภาษากลางกด1ภาษาเหนือกด2ภาษาอีสานกด3ภาษาใต้กด4ไม่ต้องกด3และ4เพราะมัน error พูดไม่ได้จะกดเลข4ทำไม error พูดภาษาใต้ไม่เป็น ห่วย เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนว่ามีของอะไรบ้างเพราะว่าอาทิตย์ของเขาไม่ได้สุ่มจันทร์ของเขาไม่ได้สุ่มกิจกรรมเขามาใหม่ไม่ได้สุ่ม สักอย่างเลยมาเดี๋ยวเฮาจะมาสุ่มของเฮามาเรียงกันกำยางดีกว่าทุกคนว่าเฮาจะสุ่มอะไรอย่างพ่องเฮาเข้ามาในนี้ก่อน skin ปืนมาใหม่ skin quad นะคะอันนี้น่าจะเป็น skin แรกนะคะที่เข้ามาเนาะปืน quad หรือว่าปืนที่มันมีแบบว่าขาตั้งด้วยนะอันนี้ปืนนี้จริงๆจัดก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะ damage 1ระยะ2ลดความเร็ว reload นะคะอ่ะปืนต้องสุ่มละ1กิจกรรมนี้อะกิจกรรมอะไรอุ้ยเยี่ยมเลยเราจะมาเอาตั๋ว diamond แล้วก็ตั๋วสุ่มปืนที่นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเล่นกิจกรรมอันนี้นะดูรางวัลทั้งหมดสิของรางวัลส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วนะคะหลักๆเลยจะเป็นเซ็ตทรชนที่เขาเอากลับมาขายเนาะแล้วก็ชุดอื่นๆที่ใครอยากมีแต่ยังไม่มีนะคะก็มาซื้อได้และอันนี้ล่ะเหมือนจะเป็นกล้ามอันใหม่ไหมคะทุกคนใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมาสุ่ม
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
และกิจกรรมฟรีล่ะกิจกรรมฟรีมีอะไรบ้างเห็นได้ยินแว่วๆว่าเขาแจกสัตว์เลี้ยงฟรีด้วยมาดูนะกิจกรรมนี่กิจแจกสัตว์เลี้ยงเอาที่คาดผมหูแมวอันนี้นะคะมาแลกสัตว์เลี้ยงได้1ตัวฟรีๆเลยเป็นกิจกรรมที่คาดผม15อันเอามาแลกได้ซึ่งอันนี้ก็มาทำ quest ตรงนี้แล้วก็รับนะแล้วก็อันนี้แจกเสื้อนะคะเสื้อยืด Street Fighter นะแจกฟรีนะคะแล้วก็อันนี้เล่นครบ10รอบนะคะได้ skin ชิบะอ่ะเดี๋ยวสวมใส่ก่อนเลยแล้วก็ได้อันนี้เอาไปแจกชาวบ้านเขาให้เขาวิ่งเพชรกันนะ เฮาจะซูมชุดริวก่อน ชุดริวดูก่อนสิว่าทำยังไงถึงจะได้มาเฮ้ยชุดนี้จะยังไม่มีหรอไม่มีก็ต้องมีแล้วแหละชุดริวใช้50โทเค็นชุดจีนใช้40โทเค็นแต่ถ้าชุดจีนใครไม่มีเลยนะคะก็แลก2ชุดได้70โทเค็นเองเฮ้ยล่มไม่มีว่ะจะต้องแลกล่มด้วยวู้ skin อันนี้ก็ไม่มีถ้ามีเศษเหลือก็จะแลกอยู่ดูจากทรงละมาจะว่าวันนี้ดวงดีชุดริว600เพชร <laughs> คิดว่าได้แหละ เฮ้ยทองทุกคนได้ชุด1ชุดอะไรไม่รู้ ชุดที่มีแล้ว เยี่ยมดูไว้นะคะมีโอกาสได้ของซ้ำอยู่ฉะนั้นแล้วอย่าดีใจเพราะว่าเจอหลอดทองนะ
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ข่าว ไผ่ส่งดาวมา โอ้โหทุกคน มี10มาอันเดียวที่เหลือ1แล้วก็มี2โผล่มาอันหนึ่ง เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ 1,200 เพชรได้มา39โทเค็นเองอะ โอ้โห โอ้โหกางเกง โอ้โห โอ้โหสุดยอด ชุดนี้คนอื่นเขาหมดกันเท่าไหร่วะทำไมจะรู้สึกว่าตอนได้เหรียญน้อยจังเลย เหรียญน้อยจุง53โอเคแลกได้ละ1ชุดเราเอาแค่ชุดนี้ละกันเนาะชุดนี้เอาไว้แบบถ้าเขามาลดราคาเราค่อยซื้อละกันเนาะเพราะว่าชุดนี้เอาจริงก็คงไม่ค่อยได้ใส่หรอกน่าจะใส่แค่ช่วงเทศกาลตรุษจีนเฉยๆงั้นเราเอาแค่50โทเค็นมาแลกอันนี้เฮ้ยแต่เราก็ต้องการอีก5โทเค็นเพื่อแลกร่มอยู่ดีปะวะ แลกก่อน
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ขอบคุณ10ดาวค่ะขอบคุณค่ะ ว้าว ชุดริวเปิดปุ๊บใส่ปั๊บอยากได้อีก5โทเค็นขอสุ่มหน่อยสุ่มแบบนี้แล้วกันเผื่อดวงดี เผื่อดวงดี พอแลกชุดไปแล้วคือแบบได้ของก็เยอะเลยอะ6 4 6 1 6 2 12 6 38 6 4 24 2,400 เพชรนะคะทุกคนได้ชุดมา1ชุดนะแล้วก็ได้ ร่มมา1อันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอันนี้ต่อสุ่มปืนให้เราจะสุ่มปืนแต่ว่าตั๋วสุ่มปืนเรามีแค่42ใบฉะนั้นเราก็เลยจะมาเล่นกิจกรรมอันนี้ทุกคนกิจกรรมที่มันเป็นกงล้อ อันนี้มาทุกสิทธิ์ลดราคาสามารถใช้ซื้อไอเทมได้เพียง1ชิ้นเท่านั้นซึ่งสิทธิ์ลดราคาก็จะเริ่มต้นที่50 55 60 65 70 80 90แล้วก็สิทธิ์ซื้อของในราคา1เพชรนะคะเราสามารถ refresh ของได้ก็มีพวกโทเค็นมาด้วยนะเนี่ยกล่องสุ่มปืนอันนี้ก็อยากได้มากดมาเลยดีกว่า1เพชรต้องมาแล้วแหละ เยี่ยม เอาจริงนะก่อนจะมากดกิจกรรมนี้วันที่กิจกรรมนี้เข้ามาจะเห็นในกลุ่มโพสต์กันเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยได้1เพชรบั๊กหรือเปล่าบั๊กหรือเปล่าคนได้1เพชรเยอะมากค่ะไม่เห็นได้เลย1เพชร
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
อ๋อ สวยสุด เดี๋ยวจะลองซื้อให้ครบ1กงล้อนะคะแค่รอบเดียวพอกดต่อแป๊บทุกคนจะเอา1เพชรให้ได้ เฮ้ย1เพชรมาแล้วเรียบร้อยแต่ไม่มีของให้ซื้อ ครับแป๊บตัวอีโวทุกคนตัวอีโวราคา1เพชร10ใบอะโคตรคุ้ม ตัวอีโวในราคา1เพชรโคตรสุดกดต่อเลยยังไม่ครบรอบเลยเรา refresh ตรงนี้9เพชรนะถ้าสมมุติว่ามีของที่เราแบบไม่อยากได้ refresh ไปเลย ตึงไม่มี อ่ะเอาใหม่ ไม่มี เดี๋ยวก่อนมันจะไม่ได้ของซ้ำปะวะอ๋อ ฉลาดแล้วทุกคนจะฉลาดแล้วตอนนี้ อันที่เราซื้อไปแล้วมันจะไม่กลับมาให้เราซื้ออีกปิดเลยแล้วกันแล้วก็มาสุ่ม skin ปืน skin ปืนวันนี้มีตั๋วทั้งหมด50ใบขอให้ไม่ต้องเสียเพชรเพิ่มขอให้เสียเพชรเพิ่มแล้วกันนะ เฮ้ยสีทองหลายอันมากแต่ไม่น่าจะเป็นปืนหรอก ไม่น่าจะถาวร นี่ไงบอกละไม่ถาวรจริงด้วยเห็นทองหลายอันก็จริงแต่เป็นทองแบบชั่วคราวเขาเรียกว่าทองแบบเช่า กดอันนี้ต่อดีกว่าเรามีกดได้5ครั้งแต่ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเวลามันมีทองทองออกมาเพราะว่าทองทองมันไม่ใช่ของที่เราจะเอาอยู่แล้วอะเฮ้ยโอ้โห ได้ skin SVD นี้ถาวรคนเฉยเลยอะแต่ก็ไม่ใช่มารอบที่3เราจะเสียอ้าเปล่า เป็นอะไรอะวันนี้มีแต่ทองทองออกมาให้ มีแต่สีทอง เยี่ยม15ใบมาดู โอ้ย เฮ้ย ไม่เสียเพชร ไม่เสียเพชรเพิ่ม โคตรดีอ่ะ เยี่ยมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องสุ่มก็คือน่าจะเป็นของชิ้นสุดท้ายในวันนี้นะคะก็คือชุดอันนี้แหละนี่อันนี้เราต้องใช้50โทเค็นในการแลกขอแค่20กล่องพอได้เนี่ยมันต้องใช้50ไม่ใช่หรอตอนนี้เรามีแค่9 9 10 15 17โอ้โหโคตรเกลือ
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ดูทุกคนดู อย่างละ1เยี่ยมอ่ะสัก10อันละกันนี่แน่ ครบ50พอดี เยี่ยมแรกเลยแต่จันงงมากว่าอันเนี้ยมันตอนแรกอ่ะมันมีให้กด2 อัน
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ทำไมมันมีให้กด2อันวะ พรุ่งนี้ตู้อีโวเข้ามั้งทุกคนดูดิ พรุ่งนี้เราจะมาสุ่มอีโวกันไม่รู้อีโวเป็นของอะไรมีใครแบบพอจะรู้ไหมว่าของอีโวพรุ่งนี้เป็นของอะไรมีบอมีไผ่หูบอ Collection Street Fighter นะคะ ขอกดอีกรอบหนึ่งทุกคนเผื่อได้90
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
เฮ้ย เปิดได้90แล้วได้90จริงๆด้วย ค่ะซื้ออันนี้แหละค่ะ10กล่องเพราะว่าไม่มี skin สักอันเลย ไม่มี skin ถาวรสักอันเลย ไม่มีเลยใช่แล้วก็ไม่ได้ด้วย อุ้ยอันนี้ก็ยังไม่มีแล้วนะแม็กเซเว่นถ้าได้สัก80จะซื้อแล้วกัน โอ้55อุ้ย55 10กล่องก็ลดเหลือ150เองอะ ซื้อแล้วกัน
พี่จัดมีคนจอมกับปุ๊กเจ้า
เฮ้ยได้ถาวร เฮ้ยแต่ว่าเนี้ยรอบก่อนจะหมดไปหลายพันเพชรมากเลยแล้วจะไม่ได้ถาวรอะแล้วแบบกล่องลดราคาแล้วจะได้ถาวรเฉยเลย เออว่ะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ65ไม่มีอะไรจะซื้อ
พี่จัดมีคนจอมกับปุ๊กเจ้า
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ